ใช่ว่าจะไม่มีการตรวจสอบแล้วนะคุณรัตวันนะครับ องค์กรต่างๆก็พยายามให้กำลังใจทั้งตรวจสอบทางอ้อมด้วย กรณีของสวนดุสิตโพลเนี่ย
ค่ะ
มหาลัยราชภัฏสวนดุสิตก็เป็นเจ้าเก่านะ
ครับ โอ้เป็น
ในการสำรวจความคิดเห็น
ที่ยอมรับเป็นที่ยอมรับครับ
ความรู้สึกต่างเรื่องต่างๆเศรษฐกิจการบ้านการเมืองนี่เราลองมาคุยเรื่องนี้ดีไหม
ครับ
อืมใช่
ผมว่านะ ต้องให้กำลังใจไม่ใช่ว่าผมจะมาดุมาด่าหรือมาวิจารณ์ท่านอย่างเดียวนะ
<laughs> อ่า ค่ะคือ
อย่างผลงานรัฐบาลเนี่ย
มาสะท้อนว่าประชาชนเขาคิดกันอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมแก่ท่านเพราะว่าท่านก็อดตาหลับขับตานอนครอบครัวของท่านไม่ได้หลับได้นอนในวันยึดอำนาจนะร้องไห้
ครับ
ค่ะ
ทั้งครอบครัวก็น่าเห็นใจ
อ่าฮะ
น่าเห็นใจครอบครัวท่านนะ
ค่ะ <laughs> ก็คือดีนะที่เรายังมีสถาบันราชภัฏแห่งนี้ที่ทำโพลตามหลักวิชาการว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ความน่าเชื่อถืออย่างที่บอกว่าเป็นที่ยอมรับนะคะก็ดีใจเพราะว่าศิษย์เก่าสุดุสิตนะคะ
ครับ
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 ดีครับมีชื่อเสียง
ความ ไว้เนื้อเชื่อใจรัฐบาลความคิดเห็นใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
โอ้โหรู้สึกว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นหนักหนาสาหัสเหมือนกันว่ายังไม่เป็นที่พอใจของประชาชนที่เขาไปสุ่มสำรวจความคิดเห็นนะคะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะคะอย่างเช่นเขาถามว่าผลงานของรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนไม่มั่นใจอะไรบ้าง
โอ้
นะคะอันดับหนึ่งเนี่ยการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็คือสินค้าราคาแพงความเหลื่อมล้ำความยากจนแล้วก็หนี้สินอีลุงตุงนางล้นพ้นตัวกันเนี่ยร้อยละ 85.68
โอ้โห
สูงมากเลย
ครับ
นะคะ
นี่เกรด A เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ถ้านักเรียนสอบได้ 85.68 นี่ถือว่าได้ C เลย
ค่ะ คือเหมือนกับว่าสอบตกด้านเศรษฐกิจละ
ได้เกรด A เลย ครับ
ใช่ไหม
แล้วไม่ใช่ตัวเลขที่เล็กด้วยนะครับ 85.68 ไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาล
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
ท่านประยุทธ์จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนได้
ค่ะ อันนี้ก็คงทำให้ทีมเศรษฐกิจนั้นเก้าอี้ร้อนแล้วล่ะ
โอ้
ไม่ผมไปทานข้าวอยู่ที่ข้างๆกระทรวงศึกษาร้านประจำธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่ามือเขาไม่ได้หยุดได้หย่อนไล่ยุงไล่แมงวัน
นะฮะ <laughs>
ถามผู้ค้าขายสิครับ
เพราะว่าคน
ถามผู้ค้าขาย
ขายเยอะกว่าคนซื้อใช่ไหม
ไม่เขาจะซื้อเชือกสัก2 วาแล้วครับ
ครับ
ไม่รู้จะว่าไงคือแก้ไม่ได้จริงๆหม่อมอุ๋ยก็ไม่ได้แสดงบทบาทสมคิดจาตุพิทักษ์ก็ไม่ได้แสดงบทบาททหารนี่เขาบริหารเศรษฐกิจไม่เป็นอยู่
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วทหารก็มีหน้าที่ซื้ออาวุธที่ว่าไง
อืม ค่ะ
<laughs> เขาจะมาบริหารเรื่องเศรษฐกิจได้อย่างไรอันนี้ต้องไปแก้นะครับต้องไปแก้ไขเวลาออกทีวีก็อย่าไปดุชาวบ้าน
ค่ะ
ใช้ได้น้อยลงสิเดี๋ยวก็ตบซะเลยนะไม่ว่ากันไม่ได้เลย
อืม อืม
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจสินค้าแพงความเหลื่อมล้ำความยากจนมีหนี้สิน
ค่ะ
85.68
ตัวเลขที่สูงมาก
ที่สูงมากที่ว่ารัฐบาลชุดนี้แก้ไม่ได้
ค่ะ
ถามว่าวันนี้ในห้างสรรพสินค้าคนเดินไหม เดินแต่ไม่ใช่เดินไปซื้อสินค้านะเดินไปตากแอร์อากาศมันร้อนมากเลยช่วงนี้
<laughs> นี่ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนนะ6 เดือนเขาประเมินผลนะ6
ครับ
เดือนประเมินผลว่าในครม.นั้นกระทรวงไหนอ่อนที่ต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนกันแล้วนะคะแต่นี้จะ10
ครับ
เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็โผล่ออกมาแบบนี้ปุ๊บนี่ก็คิดว่าคงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ
มันฝืดเคืองไปหมด จนทั่วถึงตอนนี้จนไปถึงรากหญ้าและที่สำคัญที่สุดเนี่ยการที่หยุดโครงการจำนำข้าวเนี่ย
อืม
กำลังซื้อของรากหญ้าไม่มีเลย
ค่ะ
ที่จริงการจำนำข้าวเนี่ยก็คือการเติมเงินไปให้ประชาชนในท้องถิ่นชนบทชาวนาชาวไร่เมื่อชาวนาชาวไร่มีกำลังซื้อเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนหลายรอบเงินเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศมันจะดีแต่วันนี้เนี่ยชาวนาชาวไร่จะเอาอะไรมาซื้อเพียงแต่จะประทังชีวิตก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะครบ3 มื้อหรือเปล่า
ก็น่าเสียดายว่าเรื่องข้าวเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเกษตรกรส่วนใหญ่ของคนไทยแต่กลับกลายมาเป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองอย่างน่าสลดใจนะคะค่ะแล้วก็อันดับ2ผลงานที่เขาสำรวจออกมาว่าอะไรที่ยังไม่มั่นใจนะคะนอกจากเศรษฐกิจที่สอบตกแล้วนะคะนั่นก็คือการร่างรัฐธรรมนูญและการจัดการเลือกตั้งร้อยละ
ครับ
74.95
นี่หนักเลย
ค่ะ
เขาไม่มั่นใจเลย
อืม
คุณบวรศักดิ์พยายามตะแบงไม่พยายามชี้แจงตัวนะคุณวิษณุก็ออกมาช่วย
ค่ะ ค่ะแถลงเช้าสาย
กองเชียร์
กองเชียร์ออกเช้าสายบ่ายเย็น
บ่ายเย็นเลย ค่ะ อืม
ไม่คือแรงไม่ขึ้นเลยปีไม่ขึ้นเพราะว่าไป
ค่ะ อืม
อาจจะคิดเหมือนว่าคุณไปทำเรื่องหลักใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
นายกมาจากคนนอกได้ ซึ่งประเด็นเรื่องนี้ได้แก้กันตกไปแล้วตั้งแต่ปีพฤษภาปี35ต้องมาจากผู้แทนราษฎร
ครับ ตายกันคราวนั้นน่าจะได้ข้อยุติแล้ว
นะครับ แล้วก็สวมาจากการลากตั้งแต่งตั้งทั้งหมด
ครับ
อันนี้ต่างหากที่ทำให้ประชาชนที่เขาไม่เชื่อมั่นในการไม่จำเป็นต้องไปวิเคราะห์เรื่องอื่นนะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ดร.วิษณุอาจารย์ผมเนี่ยก็บอกว่าทำไมต้องไปพูดเฉพาะเรื่อง ไอ้นายกมาจากการเลือกตั้งทำไมต้องไปพูดเรื่องสวเลือกตั้ง
ครับ
ลากตั้งอย่างเดียวทำไมไม่พูดประเด็นอื่นก็มันมีประเด็นนี้จะให้ทำยังไงอ่ะ
ครับ
อืม
<laughs>
มันเป็น
ก็
ประเด็นนี้มัน
เรื่องใหญ่เรื่อง
แสดงว่าประเด็น
เรื่องใหญ่
สำคัญไงหัวใจในการบริหารประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะคนที่กุมนโยบายคนที่ตัดสินใจให้แต่ละกระทรวงทุกกระทรวงทบวงกรมทำอะไรก็คือนายกรัฐมนตรี
คือใครที่จะเป็นผู้ปกครองประเทศเนี่ยคิดง่ายๆหลักการประชาธิปไตยเนี่ยต้องให้ประชาชนเขาเลือก
ค่ะ
ใครจะมาเป็นผู้ปกครองเขาเนี่ยต้องมาจากการเลือกของประชาชนแต่พอวันนี้ไปเปิดโอกาสให้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีตรงนี้แหละครับที่มา
ถูกต้อง
74.95% ว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะล้มเหลวเพราะไม่ตอบโจทย์การปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยดร.บวรศักดิ์บอกว่ารัฐธรรมนูญของท่านฉบับนี้เนี่ยให้อำนาจพลเมือง
อืม
แต่ปรากฏว่าประชาชนที่พลเมืองเลือกไปนั้นสามารถถูกถอดถอนจากสวที่มาจากการแต่งตั้งจากองค์กรอิสระที่ไม่ได้มาจากประชาชนนี่เราเรียกว่าให้อำนาจพลเมือง
บวรศักดิ์ท่านอาจารย์บวรศักดิ์กับน้องนุ่งเพื่อนฝูงนี่แหละเขาบอกว่าจะไปเชื่อแต่นักการเมืองฝ่ายเดียวถูกนักการเมืองจูงไป โอ้โถท่านครับ ผมเองก็ไม่อยากเป็นอาจารย์เหมือนท่านผมอยากเป็นผู้แทนนะผมอยากเป็นตัวแทนของชาวบ้านทำไมต้องมาลงโทษว่านักการเมืองมันเลวหรือไม่ดียังไงทุกอาชีพมีทั้งเลวทั้งดีแหละครับอาจารย์ก็มีทั้งเลวทั้งดี
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ตำรวจมีทั้งเลวทั้งดีเพราะนั้นอย่าไปลงว่าผู้แทนราษฎรที่ราษฎรเลือกมาเป็นคนเลวเลยครับ
แล้วก็ท่านเคยพูดถึงขั้นที่ว่ามีการซื้อเสียง
อืม
ว่าประชาชนนั้นมันซื้อได้ไงถึงต้องมีการรื้อโครงสร้างการเลือกตั้งใหม่หมดเลยตรงนี้เป็นการดูถูกประชาชนเกียรติและศักดิ์ศรีของประชาชนคือท่านไม่เคยลงไปสู่เวทีการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ก็เลยเหมาเอาว่าเนี่ยเงินซื้อทั้งนั้นพรรคนี้ชนะล้นหลามใช่ไหม
ครับ
ได้เสียงเยอะแสดงว่าใช้เงินซื้อเยอะนี่
อยู่ที่ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่แล้วหรือทุกครั้งเขาบอกว่ารับเงินหมามากาเบอร์หนึ่ง ทางโน้นไม่รู้ฝ่ายไหนแจก6 ครั้งครับ
โอ้โห <laughs> เป็นอย่างนี้หลายๆพื้นที่หลายเขต
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะเนี่ยจากแจก6 ครั้งชาวบ้านก็ซื่อสัตย์สุจริตก็ไปรับทั้ง6 ครั้งครับ
ค่ะ
แต่ไม่เลือกคนที่แจกเงินครับ
ถ้าเงินซื้อได้คราวที่แล้วเนี่ยนะผลการเลือกตั้งจะไม่ออกมาอย่างที่เห็นในปี
ครับ รับเงินหมากาเบอร์หนึ่งครับ
ถูกต้อง
2554
ถูกต้อง
โทษนะครับ
แล้วบางคนเนี่ยไปเลือกตั้งนะเดินทางจากกรุงเทพขายไข่ปิ้งบ้างมาขายส้มตำอยู่หน้าปั๊มน้ำมันบ้างไปไม่ทันเลือกร้องไห้เลยครับนี่หรือเงินซื้อ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นผมเอาวันนี้อาจารย์บวรศักดิ์ต้องคิดใหม่
ค่ะ
เกาให้มันถูกที่คันหน่อยสมมุติว่าจะมีการซื้อกันอยู่คุณต้องไปแก้ให้ถูกที่มันคันคือต้องไปแก้ที่ว่าทำอย่างไรอย่าให้มีการซื้อเสียง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอเงินซื้อแล้วไปเอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเกาไม่ถูกที่คันแล้วแหละอาจารย์บวรศักดิ์
ผมทายใจดร.บวรศักดิ์ใจจริงๆปัจจุบันคงจะคิดว่าเลือกตั้งมันใช้ไม่ได้ น่าจะมีการแต่งตั้งสสทั้งหมดในสภาทำไมไม่เขียนให้มันสุดๆไปเลยอ่ะ คุณต้อยคือหมายความว่าเอาสวก็ลากตั้ง200สสก็ลากตั้งไปหมดเลยเอาพวกท่านไปเป็นสิ เอาพวกคุณญาติโกโหติกาทั้งผัวทั้งเมียไปอะไรไปจีบเป็นสิไม่ต้องเลือกตั้งจากกันนั้นหรือ อย่างนี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่าด้วยอารมณ์นะครับเพราะท่านรู้สึกว่าท่านไม่ให้เกียรติ
ค่ะ ก็นี่แหละ
ทางพี่น้องประชาชนแบบ
นี่แหละ
รัฐธรรมนูญร่างทั้งสามมาตราพอ
คุณรัตดาวันพูด
มาตราหนึ่งห้ามสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนในรัฐสภา
ครับ
มาตราที่สอง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต้องมาจากพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น
ให้นายกรัฐมนตรี
สามล่ะสามล่ะ
นายกรัฐมนตรีประเทศไทยให้สึก แล้วมาเป็นต่อไป
มาตราที่สาม
มาตราที่ถามไม่ว่าการกระทำใดของพรรคประชาธิปัตย์และทหารไทยทุกคนให้ถือว่าถึงไม่สุจริตก็ให้ถือว่าสุจริต ก็พอแล้วสามมาตรา
ผม เคารพท่านอยู่นะตอนร่างรัฐธรรมนูญปี 40 ก็ความคิดเห็นดีนะบวรศักดิ์
อืม
พอมาถึงปี 58 เนี่ยเอ๊ะทำไมเป๋ไปเป๋มาจุดยืนเดิมที่เคยพูดไว้ต้องการให้รัฐบาลเข้มแข็ง
ค่ะ
ต้องการให้สภาเป็นสภาเข้มแข็งบริหารประเทศได้
ค่ะ ค่ะ
มาวันนี้ท่านเป็นตัวการในการทำลายพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองอ่อนแอพรรคคอรอแคแลพรรคเล็กพรรคน้อยระบบสัดส่วนทำให้มันงงเข้าไปหมดนะครับ
โอ้
อ่อนแอที่สุดรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลผสมสิ่งที่ท่านพูดไว้ในปี 40 ให้รัฐบาลเข้มแข็งหายไปแล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนใหม่นายบวรศักดิ์ถ้ามีการยึดอำนาจอีกคุณเป็นกรรมการร่างอีกคุณก็ต้องคิด
ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมอีกแม่ผมจะไว้วางใจคุณได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
ผมให้ฉายาหน่อยได้ไหม
ครับว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมดูคล้ายกับร้านอาหารที่ขายข้างทางนะ
ครับ
ผมเรียกรัฐธรรมนูญตามสั่งนะครับมันมีร้านอาหารตามสั่งนะมันมีรัฐธรรมนูญตามสั่งเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าไอ้แนวทางนี้มันถูกออกแบบเอาไว้แล้วแต่อาจารย์บวรศักดิ์เอามาเข้าสู่พิธีกรรมเท่านั้นเองมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นไว้ได้ไหม
อืมใช่ใช่สร้างเป็นพิธีกรรมว่าฉันทำแล้วนะ
เราจะพูดเฉพาะบวรศักดิ์ไม่ได้มันต้องพูดกรรมาธิการยกร่างทั้งหมดไปประชุมที่พัทยาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเบี้ยเลี้ยงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
เชิญ
เบี้ยประชุมทราบว่าได้วันละ 9,000 บาทหรือเปล่า
ค่ะ
ต่อคนกว่าคนมันจะได้ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ว่าไปแล้วเสียสละที่ไหนแล้วเอาเงินกันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
นี่งบประมาณที่ให้แก่สภาปฏิรูปโดยเฉพาะคณะกรรมาธิการยกร่างจำนวน1คณะจำนวน 50,684,600เนี่ย
โอ้
มันไม่ใช่ธรรมดานะที่ประชุมกันเยอะๆนี่เบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมเนี่ยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดจะมาพูดให้ฟังว่าคนหนึ่งตกรายหัวเท่าไหร่
ค่ะ
รวมแล้ว50 กว่าล้านอยู่เหรอ
50 ล้านนี่ครับนี่
โอ้
นี่ยังไม่จบนะยังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะ
มันไม่ใช่ฟรียังไม่จบนะครับเนี่ย แล้วใครตรวจสอบคุณได้แล้วร่างอย่างนี้ผมจะให้คุณไปร่างยังไงนายกมาจากคนนอก
ค่ะ
ผมเสียดายเงินภาษี no taxation no representation
โอ้
ไม่มีตัวแทนก็ไม่ต้องเสียภาษีสิวะ
ค่ะ
นี่อเมริกาพูดนะ
ลงทุน 50 ล้านเพื่อไปร่างไอ้นายกมาจากคนนอกนะ
ให้
ลงทุนโอ้โห
50 ล้านให้มาให้สวมาจากการลากตั้ง
ลากตั้งแล้วให้ถอดถอนคนที่มาจากประชาชนได้
ออกกฎหมายได้ด้วย
ครับแล้วมันจะต่างอะไรกับว่าไป ออกแบบให้ช่างไข่เป็นกิโลตั้ง68 ล้านมันแพงใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ย
กรรมาธิการทุกคนต้องรับผิดชอบนะครับท่านใช้เงินอย่างน้อย50 ล้านที่ผมจับได้เนี่ย ค่าไปเลี้ยงค่าเช่าค่าที่พัก
โอ้โห
900,000 กว่าค่าอาหารรับรองกรรมาธิการอนุกรรมาธิการ23 ล้าน
อืม
กินหยังกระดอกกระเดี่ยแต่กินเขานะ
ค่ะ <laughs> อันนี้ใช่เดี๋ยวเราจะไปขยายผลในเรื่องรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> โทษนะ ครับ
ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้ก็สมแล้วนะคะที่โพลออกมาว่าไม่มั่นใจเลยว่าจะทำให้การเมืองเป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยขึ้นมาได้ตั้งร้อยละ 74.95 จากโพลของสวนดุสิตนะคะแล้วก็อันดับ3ค่ะนะคะอันนี้ก็สอบตกเหมือนกันการจัดเก็บภาษีที่ดินภาษีมรดกภาษีบ้านร้อยละ
การจัดเก็บภาษีที่ดิน
71.30 ไม่มั่นใจเห็นไหมคะ
นี่ไม่มั่นใจ ที่เราได้คุยกันไปแล้ว
คือมาเก็บที่ภาษีที่ซุกหัวนอน
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกว่าแต่แน่จริงอ่ะต้องเก็บภาษีไอ้คนที่มีที่ดินก็เปิดเผยออกมาแล้วนะ
ค่ะ
650,000 ไร่ก็มีต่อคน
อืม
500,000 กว่าไร่ก็มีครับแต่ถ้าจะเก็บกันจริงๆเนี่ยผมว่าต้องดูที่คนถือครองปริมาณที่ดินเก็บอย่าให้ประชาชนเขาเดือดร้อนใครที่มีที่ดินเกินตั้งแต่100 ไร่ขึ้นไปเก็บให้มันเป็นขั้นบันไดก็แล้วแต่วันนี้ที่ซุกหัวนอนแม้แต่คอนโดเล็กๆยังถูกเก็บภาษีเขาเข้าเกียร์ถอยก็ถูกแล้วแหละครับ
ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นโพลที่ประชาชนเองก็ไม่สามารถที่จะมอบความไว้วางใจคือไม่มั่นใจเลยนะต่อรัฐบาลว่ามาบริหารรัฐบาลประเทศแบบนี้แล้วเนี่ยทำอะไรที่เดือดร้อนประชาชนจะรับความเดือดร้อนก็เลยไม่ได้รับความมั่นใจนะคะตาม
ไม่มั่นใจ แต่ต้องให้เครดิตเขาหน่อยกับท่านรัฐมนตรีครับคือโพลเขาให้คะแนนสูงเหมือนกันในฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือฝั่งที่เขาบอกว่าสามารถสร้างความสงบ ให้กับประเทศ
ค่ะ
อันนั้น
อ่า
คือสงบในความหมายของท่านนะ ทุกข์ใจบนความหมายของเรา
อ่า
แต่เราจะมาพูดว่าสงบตรงนั้นมันสงบเรียบร้อยหรือว่าสงบราบคาบ
นะ ครับ เอาความไม่มั่นใจก่อนอีกอันดับต่อไปนะคราวนี้สำคัญเลยนะ
ใช่ใช่ ก็คือ อ่าก็
สำคัญเพราะว่าท่านปฏิวัติมาเพื่อเรื่องนี้นะ
อ่า
อันดับที่
เป็นหัวใจเลยคือการสร้างความปรองดอง
4 เป็นหัวใจเลย นี่
โอ
ความสงบสุขของประเทศชาติบ้านเมืองการปฏิรูปการเมืองแล้วก็นักการเมืองให้มีความโปร่งใสเนี่ยก็ไม่มั่นใจร้อยละ
้ คนไม่เชื่อ
.12 โอ้โห
65.12 ค่ะก็เกินครึ่งก็สอบตกอีก
หมายความว่าปฏิวัติ22 พฤษภา 57ถึงก็เสียของ
ค่ะ
มันน่าจะมีความมั่นใจสัก90นะ
อ่าใช่
เพราะที่ท่านไปเล่นปาหีไง
ค่ะ ค่ะ
ท่านไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ท่านไปเอาสวจากสว40คนมาเป็น
ค่ะ
โอ้
สนช
ค่ะ
ท่านไปเอาคนที่เป่านกหวีดมาเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคนนั้นก็ชื่อนายบวรศักดิ์สุวรรณโน
ครับ ครับ
อืม
คุณเอาอีกฝ่ายโทษครับเอาฝ่ายนั้นทั้งหมดเลยอ่ะ
ฝ่ายคู่ขัดแย้งอ่ะอืม
ทั้งหมดเลย
มาชี้นำสังคมแล้วบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันเลวมันชั่วจึงจะถอดถอนแล้วเอาคุกตารางให้เขา
ครับ
ค่ะ
ความปรองดองมันเกิดได้ไงล่ะครับ คิดใหม่ได้นะเพราะว่ารัฐธรรมนูญยังไม่ผ่านสภานะ
ฉะนั้นในความหมายของท่านประธานเนี่ยหมายความว่าการเสียของหรือไม่เสียของไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสามารถที่จำกัดพรรคหนึ่งพรรคใดไม่มาเป็นรัฐบาลมันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำให้ปรองดองได้หรือไม่ได้อย่างไรอยู่ที่ตรงนั้นมากกว่าใช่ไหม
ยังผ่านความมิชอบ ไม่ได้อันดับ5นี่ครับยิ่งเรื่องสำคัญเนี่ย เขาจะตายเขาจะเป็นจะตายหรือไม่ต้องบอกผมว่าอยู่ในอันดับ5นี่ประชาชนไม่มั่นใจ
ถ้าปรองดองไม่สำเร็จก็เสียของเลย
ครับไม่มั่นใจอันดับที่5คุณต้อย
อืม ค่ะ
6
ภาพลักษณ์ของไทยในสายตาต่างชาติ
อ๋อ
ใช่
62.67 นี่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้หนักเหมือนกันข้อนี้นะ
ค่ะ อันนี้ต้องเอามากางแล้วก็มาดูเลยล่ะแล้วทุกคนก็ต้องตระหนักนะคะว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะว่าต่างชาติเนี่ยเขาไม่ยอมรับจริงๆนะไม่ใช่ว่าคุณไม่สนใจว่าไม่ยอมรับก็ช่างปะไรฉันอยู่ในประเทศไทยมันก็ทำไม่ได้
ลองฟังเสียงคำพูดที่ว่าอเมริกาไม่เข้าประเทศว่าไงเอา
ค่ะ เออ
ท่านพูดเองนะครับพลเอกประยุทธ์พูดเองครับเชิญครับ
ค่ะ
ต้องคิดตรงนี้ให้เราด้วย นะโดยเฉพาะยิ่งประชาคมตะวันออกตะวันตกต่างๆทั้งหมดมีความแตกต่างไงนะเมื่อกี้ผมบอกท่านไปแล้วว่า บอกให้ไปบอกสหรัฐด้วยเมื่อกี้เนี่ย เขาท่านเป็นสหรัฐใช่ไหม USA บอกด้วยบอกว่าการตัดเสื้อไม่ตัดตัวเดียวใส่ทั้งทุกคนได้ไหมไม่ได้นะมันต้องใส่หลายขนาดตัดหลายขนาดมันต้องมีช่างตัดเสื้อไงใช่ไหมไม่งั้นก็ตัดเสื้อโหลมาใส่ได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นอย่าตัดเสื้อตัวเดียวให้คนทั้งโลกมันทำไม่ได้นะแต่ละประเทศมันมีปัญหาคนละอย่างกันแต่ด้วยความช่วยเหลือด้วยกันของสหรัฐของประเทศตะวันตกทุกประเทศมันจะทำให้ประชาคมโลกมันดีขึ้นต้องมองในภาพมิติรวมคนทั้งโลกต้องมีความสุขนะ
เป็นประธาน
ผมก็ฟังท่านนะครับด้วยความเคารพแต่โดยความจริงข้อจริงๆเนี่ยคือว่าอเมริกาไม่ให้ท่านเข้าประเทศ มันเป็นเรื่องสาหัสเลยนะครับ สหรัฐอเมริกาในประเทศผู้นำของโลกประเทศหนึ่ง
มันเสียเกียรติภูมิ
ไม่ให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าประเทศ
ค่ะ ก็เพราะว่าไม่ได้ อะไรรักษาประชาธิปไตยหรือว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมฮะไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นเองเพราะว่าที่นู่นเขาประชาธิปไตยจ๋าถูกไหมฮะเขาเป็นโลกเสรีประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาไม่ให้เข้าประเทศ
คือเขาไม่ให้เข้าประเทศด้วยหลักการของประเทศของเขา
ค่ะ
ผู้นำประเทศไหนที่มาจากการยึดอำนาจ
ค่ะ
พระผู้นำเป็นจอมเผด็จการหรือไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่ว่าจะชื่อนายกนายขนายขอแต่เผอิญว่าเมืองไทยวันนี้ผู้นำที่มาไม่ถูกต้องตาม ครรลองระบบประชาธิปไตยคือท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ถูกอเมริกาห้ามเข้าประเทศของเขา คือเนื้อหาไม่ได้พูดกันตรงไปตรงมาทีนี้ท่านประยุทธ์ก็มาพูดในประมาณว่าเอ้ยอเมริกาไม่เข้าใจประเทศไทยตัดเสื้อและให้คนใส่กันทั้งโลกมันจะได้ยังไงแต่ที่จริงที่เราใส่กันอยู่ทุกวันนี้มันเสื้ออเมริกาเสื้อสากลอยู่นะมันใส่ได้แต่จริงๆแล้ววันนี้ท่านประยุทธ์ก็ลืมไปอีกเหมือนกันว่าท่านเองก็พยายามจะให้แม่น้ำห้าสายตัดเสื้อให้เราใส่ทั้งประเทศอยู่นะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นเผด็จการก็บังคับประชาชนอยู่แล้วโกรธอัยการศึกอยู่ที่ท่านก็บังคับประชาชนอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ท่านไปต่อรองไปฝากความไปถึงอเมริกามันผมว่ามันเกินไปนะ คือเขาไม่ได้สนใจคุณหรอกคุณเป็นนายกจากรัฐประหารเนี่ย
ครับ
เขาไม่เข้าประเทศเนี่ยผมก็อายนะ ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทย แล้วนายกรัฐมนตรีเมืองไทยไปอเมริกาไม่ได้
แต่ท่านก็ตรงไปตรงมานะ
ท่านต่างหากที่ห้ามพวกผมอ่ะ
ท่านบอกเลย
ท่านต่างหากที่ห้ามผมกับรัฐบาลหรือห้ามใครต่อใครหลายคนไม่ให้ผมไปต่างประเทศอ่ะ
ผมด้วย ต้องขออนุญาตก่อน
อืม
ผมไม่ขออนุญาตคุณนะนี่คือคุณตัดเสื้อให้ผม ผมจะไปไหนผมก็ไม่ได้ โอ้ยอย่าไปว่าคนอื่นเลยครับคำสั่งคสช.นี่แหละกระทบกระเทือนทำให้ผมสิทธิเสรีภาพที่ผมที่พึงมีพึงได้มันไม่มีเลย
โอ้
ค่ะ
อย่าไปพูดมากเลยอายเขาครับเขาไม่ไปต่างประเทศรู้ๆเถอะรีบๆไปเถอะรีบๆคืนอำนาจชาวบ้านนะพูดง่ายๆนะรักกัน
ทีนี้ที่มันสอดคล้องกับโพลเลยนะโพลของสวนดุสิตเนี่ยเขาบอกว่าในภาพรวมประชาชนมั่นใจรัฐบาลมากน้อยเพียงใดอันดับ2เนี่ยมั่นใจมาก
ครับ
18.49% เพราะเป็นรัฐบาลทหาร <laughs> เอา
โอ้มา
เนี่ยมั่นใจมากเพราะเป็นรัฐบาลทหาร
โอ้มั่นใจ 18%
18.49% เป็นรัฐบาลทหาร
โอ
มีอำนาจ้เต็มที่ผู้นำมีความเด็ดขาดในการทำงานตรงไปตรงมามีแผนการทำงานที่ชัดเจนร้อยละ 18.49 เอาปัดให้เป็น
โอ้โห
19 แล้วกัน
อันนี้มันเลยรอไปอีกนะถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยต้องสอบซ่อมนะ
สอบซ่อม
คือหมายก็ว่าเขาไม่อยากให้เป็นรัฐบาลทหารนะแต่ท่านก็อย่าไป เข้าข้างตนเองมากครับท่านประยุทธ์ครับ
ค่ะ อืม
เราก็ให้กำลังใจท่านแต่ว่ามันก็ให้กำลังใจไม่ไหวนะท่านเล่นละครเล่นตลกอยู่ทุกวัน6
อ่า
โมงเย็นนี่เรารับไม่ได้นะ ท่านผมเองเพราะว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพูดออกไปมันผูกมัดประเทศชาตินะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำไปบิดหูไปทำทีไปทำไปเล่นตัดเสื้อตัดผ้าชุดสากลที่ท่านใส่น่ะคือชุดของฝรั่ง
ฝรั่ง
เออ
แล้วทำไมไม่แก้ผ้ามาแถลงข่าวแล้ว
ไม่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านกำลังตัดเสื้ออยู่ไงใช่ไหมไม่เคยมาถามคนจะใส่เลยว่าคุณชอบ
ครับ
ครับ
สีนี้ไหมแต่แขนสั้นหรือแขนยาวแขนสามส่วนนี่ท่านกำลังตัดออกมาแล้วจะบังคับให้เราใส่ทั่วประเทศ
ทีนี้ เราช่างตัดเสื้อชื่อบวรศักดิ์อุวรโณนะแล้วไม่ใส่ <laughs> หัวหน้าช่างร้านบวรศักดิ์อุวรโณเทเลอร์
ใช่ หัวหน้าช่าง เออ
คุณทิชา ณ นครผู้หญิงนี่เขาก็ลาออกทุกตำแหน่งเพราะว่าเขา
ก็ผิดน้ำเหรอ
ต่อสู้เพื่อให้สิทธิสตรีได้มีสิทธิเสมอภาคนะ
ใช่
อ่าฮะ
ท่านอยู่ในชมรมสตรีนะนี่นะ
เออเสียงสตรี
สตรี
อันนี้เขาได้แสดงออกความรับผิดชอบแล้วว่าถ้าอยู่ต่อไปมันก็ผิดน้ำอ่ะ
ไง ค่ะ อืมอืม ค่ะ
อย่างเงี้ยแสดงว่าคนอย่างทิชา ณ นครมันมีอีกเยอะ คนที่เคยสัมผัสรัฐธรรมนูญปี 2540 ปี 50 หรือแม้กระทั่งเคยสัมผัสรัฐธรรมนูญปี 2517 ผ่านการต่อสู้ของพี่น้องประชาชน
ใช่
ผมก็คิดว่าพวกนั้นรับคุณไม่ได้หรอก คุณบวรศักดิ์หรือว่าคณะกรรมาธิการยกร่างอย่ายกตนข่มท่านว่าท่านรู้เรื่องรัฐธรรมนูญดีคนเดียวสิ
ดูคนโง่กว่าตน
ผมก็เรียนรัฐธรรมนูญมาเหมือนกัน ผมก็จบนิติศาสตร์ไม่ได้จบจุฬาแต่ผมจบธรรมศาสตร์ ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคุณในฐานะที่ไปลงเรือแปะไปรับอาสาเอาชื่อเสียงเกียรติยศที่เคยมีเคยได้เคยพึงมีในด้านกฎหมายไปแลก
ไป รับใช้เต็มที่
แล้วคุณอยากจะเป็นอะไรต่อไป อยากจะเป็นอะไร <laughs> ประชาชนเขามองคุณออกนะ คนสงขลาคนพัทลุงก็มองบวรศักดิ์ออกนะครับ
มองออก แต่วันนี้คนมันเลือกข้างไปแล้วเหมือนที่คุณพูดก่อนเข้ารายการทั้งที่ของผิดของไม่ดีคนทางแถวบ้านผมพอเลือกข้างไปแล้วเนี่ยก็เลยไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกแล้วเพราะว่าหลงในตัวบุคคลจนหน้ามืดตามัวไปหมด ไม่เข้าไม่ถึงพระธรรมเลยติดอยู่กับพระอิฐหินปูนทรายบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นบวรศักดิ์วันนี้เนี่ยผมว่าเนี่ย เพื่อเกียรติยศดึกแล้วผมว่ากลับบ้านเถอะ ดึกแล้ว
นี่เขาจะไปทำประชามติ มีเวทีอยู่ที่ขอนแก่นนครศรีธรรมราชแล้วก็กรุงเทพและเชียงใหม่นะครับกรรมาธิการยกร่างจะยกขบวนไปเนี่ย
ทำประชามติเรื่องใดก็ร่างกันเสร็จแล้ว
ก็ไม่รู้จะไปถามความเห็นชาวบ้านแต่ผมถามว่าชาวบ้านที่ไหนจะไปร่วมกับคุณคุณเตรียมกันไปหมดแล้ว
ค่ะประชามติไม่จำเป็นแล้วมันต้อง ให้เขาลงประชามติว่าจะรับทั้งหมดหรือไม่รับทำทั้งระบบเลย
โอ้ มันเลยป้ายไปแล้วนะครับตอนนี้คือเขาร่างไปจบ315มาตราแล้วแล้วกลับไปถามประชาชนที่พัทลุงที่สงขลาว่าจะโอเคกับมาตรา 4 ไหม
ฮะ ค่ะ อืม เป็นประชาพิจารณ์หรือเปล่า
มันก็เลอะเทอะหมด
เป็นประชาพิจารณ์
เออประชาพิจารณ์มั้งเออไม่
เป็นประชาพิจารณ์ขั้นสุดท้าย
นั่นนะประชาพิจารณ์
ต้องแล้ว
เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
ต้องเป็นประชามติ
แต่ก่อนที่คุณจะบัญญัติหรือจะยกร่างคุณน่าจะถามประชามติให้ประชาชนมามีส่วนร่วมให้มากที่สุดก่อนที่จะกลั่นมาเป็น1
ค่ะ ใช่ใช่ เหมือนฉบับปี 50ไง
2 3 4 5เนี่ยวันนี้คุณทำเสร็จแล้วไปถามแล้วไปให้เขาแสดงความคิดเห็นที่จริงคุณปรุงเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาบอกว่าเกลือถึงเค็มไปไหมหวานไปไหมเผ็ดไปไหมแต่หม้อคุณปรุงมาเสร็จแล้ว
ก็บังคับให้ประชาชนดื่ม บังคับให้ประชาชนรับประทานอาหาร
ค่ะ
ชุดของคุณ
อืม
ชุดเลือกตั้งแบบเยอรมันเทียม
อืมอืมอืมค่ะ
เยอรมันเขาประเทศสหพันธรัฐเราเป็นประเทศรัฐเดียว
ค่ะ
ก็เอาหัวมงกุฎท้ายมังกรเอาให้มั่วไปหมดก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรให้ประชาชนมันง
ให้งง
งเข้าไปก่อน
แล้วนี่ได้ข่าวว่าทั้งอะไรเนี่ยกรรมาธิการยกร่างกกตจะบินไปดูงาน
ยก โฆษก
ที่เยอรมัน
ครับ
ต้องไปช่วงนี้อะนะ
ไปทำไมแล้ว
เออ
ก็เป็นด็อกเตอร์ด็อกแต้มาจากทางเมืองนอกเมืองนากันหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่
ครับทางเยอรมันเขาบอกว่าเขาเหมาะสมสำหรับประเทศเขา ทำไมประชาชนเมื่อเข้าใจว่าเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคเนี่ยเขาเข้าใจในจิตวิญญาณของคนไทยแล้ว
ครับ ใช่
ค่ะ
ทำไมต้องมายืมคนเยอรมันมาแล้ว
ท่านอดิศรเคยได้ยินมอตโต้หรือคำขวัญตอนที่ประชาธิปไตยกำลังรุ่งเรืองไหมปี18รณรงค์หาเสียงเลือกพรรคถึงจะดีเหมือนฟังดนตรีทั้งคณะเขาว่ากันตอนนั้น
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้มันไปไหนจากคำขวัญเหล่านั้นนะ
ก็ตอนนั้นก็บอกว่าใช้ไม่ได้เหมาะสมสำหรับปี 18 ปี58ปี59ไม่เหมาะสมผมจะคิดอย่างนี้ทำยังไง
โอ้
มันจะพลิกกันไปพลิกกันมาครับเท่า
ก็ต้องการเอาม้าแปดขาอีกอะดิ
รัฐบาลผสม นายกรัฐมนตรีชื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชพรรคกิจสังคม18เสียงตอนนั้นคุณพ่อผมทองปักเป็นเกตเป็นสสอยู่ได้11เดือนครับ
ครับ
ม้าตัวเดียวรัฐบาลมีม้า8ขามันรัฐบาลผสม8มันไปไม่ได้ครับ
อืม
บวรศักดิ์ต้องการให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้น
เอามา
ค่ะ
ต้อง
แปดขากลับมาอีก
กลับมาอีก
อืมอาจจะมี16 ขานะ
ทั้งที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
อันใหม่อาจจะมี16ขานะ
16ขา
16 ขา
ค่ะ
ครับนิติบุคคลก็ส่งสมัครผู้แทนได้
โอ้
ค่ะ
ดูถูกพรรคการเมืองหาว่าพรรคการเมืองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ก็คุณลองมาสังกัดสิท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินอดีตอธิการบดีมหาลัยรามคำแหงท่านก็มาเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลายต่อหลายคนเขาก็มาเดินแนวทางประชาธิปไตย
ให้พรรคแข็งแรง
พรรคแข็งแรงครับพรรคแข็งแรงก็สามารถใช้นโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคได้
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านได้
กองทุนหมู่บ้านได้ไหมล่ะครับประชาธิปไตยเมื่อเข้มแข็งก็ต้องใช้ไป
หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนต่างประเทศได้
ค่ะ
ได้หมด
แต่ว่าเหล่านี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นประชานิยมไม่ดีไม่ดี เห็นไหมคะ
แล้ว
อันนี้คือ
ถ้าประชาไม่นิยมมันจะเอาแมวที่ไหนมานิยม
ข้อกล่าวหา ค่ะ
ผมถามท่านอดิศรที พรรคไม่แข็งแรงวันที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยมาปล้นสสพรรคเพื่อไทยไปกระทรวงมหาดไทยก็ต้องยกให้เขากระทรวงพาณิชย์ก็ยกให้เขากระทรวงคมนาคมก็ยกให้เขา
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละบทเรียนที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆยกให้ท่านเนวินหมดเลยเพราะ
อ่า ต้อง
รัฐบาลมันไม่แข็งแรงมันผสมเพียงแต่อยากเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะต้องการเสียงใช่
สมัย
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นายชวนหลีกภัยเป็นนายกครั้งที่สองพรรคประชากรไทยก็เป็นสองเสียง
นะ
ค่ะ
มีรัฐบาลมีฝ่ายค้านด้วย
ค่ะ
คุณสมัครสุนทรเวชครับคิดถึงท่านท่านตรอมใจนะอยู่ๆมาเอาลูกพรรคกูไปทำไม
ครับ
แล้วพรรคประชากรไทยอยู่ๆก็เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายรัฐบาลนี่แหละคือผลงานที่เสียงข้างน้อยนี่แหละต้องการรัฐบาลไม่มีความเข้มแข็งไง
ใช่ พรรคไม่แข็งแรงมันก็จะเป็นแบบที่ท่านว่านี่แหละมันจะเกิด
ค่ะ
เอา
บรรยากาศแบบนี้มา
คือมีหลายคนเดี๋ยวนี้กำลังบอยคอตนะผมอาจจะไม่ลงก็ได้นะผู้แทนเนี่ยแต่ผมจะตั้งเวทีปราศัยไปเรื่อย
ครับ โอ้ทำท่าจะเชื่อไพบูลย์นิติตะวันละนิทาน
ไม่ผมไพบูลย์เนี่ยผมให้ตีนไปแล้วนะโทษนะ เพราะว่าไม่คู่ควรกับผมหรอกผมก็ไม่คู่ควรกับเขาเพราะเราอยู่คนละไฟล่ำ
ใช่ เพราะท่านบอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญก็อย่าสมัครสิโอ้
คนละไฟล่ำ คือผมเห็นด้วยกับรัฐมนตรีต่างประเทศปึ้งเราเนี่ย ปึ้งเชียงใหม่เราเนี่ย
จะไม่ลง
ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านอาจจะพักชั่วคราวเพื่อต้องการรณรงค์ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน
ค่ะ ท่านบอกจะเว้นวรรคชั่วคราวนะคะก็เป็นความคิดเนี่ยที่
ครับ
ผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการประชาธิปไตยการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยพอเจอสิ่งที่มันเละเทะไม่เป็นประชาธิปไตยทุกคนก็ไม่อยากลงไปคลุกอยู่กับดินโคลนเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่เราจะต้องสนใจและใส่ใจนะคะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะคะคนรู้จริงก็จะมาตีแผ่ว่า องค์กรที่เขาดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนของคนทั่วโลกนั้นนะเขาติติงประเทศไทยเราอย่างไรบ้างค่ะ